สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม นั่นก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การดำเนินชีวิตการวางแผนชีวิตเรื่องดีเรื่องที่ต้องระมัดระวังจะมีอะไรบ้าง เรามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สมัยมองว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ดีมากๆสำหรับชาวมีนนะ ถ้าจะบอกว่ามีดีหลายเด้งก็ไม่ผิดแปลกอะไรนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน การโคจรของดวงดาว การขยับของดวงดาวของดวงดาวนั้น เอื้อประโยชน์ดีๆต่อคุณหลายประการเลยนะคะ ประการที่หนึ่งนะคะ หรือเด้งที่หนึ่งเลยนะ ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณ โคจรเข้าสู่ราศีมิถุนนั่นก็คือโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ มาอยู่ในเรือนดีๆนั่นเองนะคะ ประการที่สองค่ะ ดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆสำหรับดาวพระพุธในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ประการที่สามค่ะ ดาวพระเกตนะคะ โคจรมาอยู่ในราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณ ดาวพระเกตเมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนใดภพใดจะกระตุ้นให้เกิดผลดีในเรือนนั้นภพนั้น จะกระตุ้นให้เกิดความเร็ว กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นให้เกิดการขยับปรับเปลี่ยน แล้วจะนำผลที่ดีมาสู่เจ้าลัคนาเจ้าชะตานั่นเองค่ะ โดยภาพรวมนะคะ ทุนเดิมของชาวลัคนาราศีมีนถือว่าดีอยู่แล้ว เพราะว่าดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้น ก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ตอนเอ่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ นำความเป็นสิริมงคล นำความเจริญ นำความก้าวหน้า นำความมั่นคง เอ่อ มั่นคงมาแก่เจ้าลัคนาอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีมีน ถ้าอยากให้ดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีในจุดนี้เนี่ย คุณต้องรออีก สิบสอง ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ถึงจะมีอีกครั้งหนึ่งนะและอีกประการหนึ่งค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ ที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่นี้ ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ส่งผลดีต่อดวงชะตาอีกเช่นเดียวกันค่ะ และจะส่งผลดีมากๆในวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ดาวจันทร์นั้นเกิดปรากฏการณ์เพ็ญ หรือว่าจันทร์เต็มดวง และดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็เกิดปรากฏการณ์เพ็ญนั่นเองนะคะ การที่ดาวจันทร์เป็นเพ็ญและดาวพระพฤหัสเพ็ญนั้นจะส่งความเข้มแข็งให้กับเจ้าลัคนา ส่งความเข้มแข็งให้กับชาวลัคนาราศีมีนอย่างมากที่สุดเลยทีเดียว และนี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีจุดที่สี่เป็นเด้งที่สี่นั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในด้านการงานนั้นใครอยากจะริเริ่มต้นทำอะไร ให้รีบลงมือทำ อย่ารีรอ อย่ารอช้า การงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก อะไรที่คุณอยากจะหยิบจับทำ อะไรที่คุณมีความคิดมีการวางแผนอยู่ในหัว แล้วยังไม่มีโอกาสได้เริ่มสักที ใช้โอกาสนี้ในการริเริ่ม โอกาสดีๆแบบนี้มันอยู่ไม่นานนะ มันอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ โดยเฉพาะวันที่ สิบ ตุลาที่พระพฤหัสเป็นเพนดาวจันทร์เป็นเพนแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวัง มันมีโอกาสบรรลุเป้าหมาย หรือใครที่มีกิจการงานทำอยู่แล้ว ไม่ได้อยากจะริเริ่มอะไรใหม่ งานของคุณก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ดาวพระพุธได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสด้วย ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสถือ เอ่อ ถือว่าเป็นดาวคู่คิด เป็นดาวนักปราชญ์ คุณจะมีการระดมความคิด คุณจะมีการคิดหาทางออกหาทางแก้ มีการคิดพัฒนาปรับปรุงต่อยอดงาน มีการลงทุนเพิ่ม มีการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับงานของคุณ ใครที่เป็นเจ้าของ โปรดักต์ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของร้านค้า มีเกณฑ์ที่คุณจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะนำสินค้าใหม่ๆมาขาย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำการตลาดที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามา เหมาะแก่การร่วมหุ้นร่วมลงทุน ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่อยากจะร่วมหุ้น ร่วมลงทุนกับเพื่อนหรือญาตินะคะ หรือว่าอาจจะจับกลุ่มกันมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง หรือใครที่ทำงานประจำและอยากจะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะก่อเกิดลาภผลที่ดีค่ะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะส่งผลดีมากกว่าการทำงานเดี่ยว ช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้เจอกับคนที่ดี เจอกับคนที่ส่งเสริม เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน ลูกค้า เพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะ จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียวนะ งานที่เกี่ยวข้องกับความรู้การเรียนการสอนการถ่ายทอดความรู้ งานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการ การวิจัย งานที่เกี่ยวข้องกับศาสนา งานที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์การพยาบาลการสาธารณสุข จะมีมุมที่ดีเข้ามาค่ะ จะเป็นจังหวะที่การงานเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ที่สมัยได้อธิบายมาเนี่ยส่งผลดีต่อเจ้าลัคนางานวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าเกณฑ์นี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ชาวมีนเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของคุณงามความดี ชื่นชอบในเรื่องของการทำบุญ ในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าใกล้ธรรมะมีเกณฑ์ที่จะได้ฝึกจิต ฝึกสมาธิภาวนา มีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญ ทำโรงทาน ไปร่วมผ้าป่า ไปร่วมงานกฐินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบุญกุศลที่คุณได้ทำจะเห็นผลเร็วนะ เป็นจังหวะที่จะเห็นผลเร็วเลย เพราะว่าดาวพระเกตโคจรมาอยู่ในราศีธนู มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสนั่นเองนะคะ จะกระตุ้นให้เกิดผลบุญผลกุศลต่อชาวลัคนาราศีมีนรวดเร็วเลยทีเดียวนะ หมั่นทำบุญทำทานกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ต่อมาในด้านการเงินกันบ้างค่ะ ดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตามหลักของดาวพระเสาร์เนี่ยลักษณะของเขาหมายถึงหลักทรัพย์ หมายถึงของชิ้นใหญ่ๆ หมายถึงของที่มีมูลค่า อย่างเช่นบ้านหรือรถคอนโดที่ดินประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนก็เป็นจังหวะที่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์มากเลยนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณอาจจะใช้เงินไปกับการดาวบ้านดาวรถ ใช้เงินไปกับการซื้อบ้านซื้อรถ มีเกณฑ์ที่จะออกรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ ซื้อที่ดินซื้อคอนโดนะคะ ยิ่งดาวธาตุลมมาอยู่ใน มาอยู่ในราศีธาตุลมแบบเนี้ยโอนไวจ่ายไวเงินออกจากกระเป๋าเร็วด้วย ถามว่าเป็นผลเสียไหม ไม่ได้เป็นผลเสียค่ะ เพียงแต่ว่าพอคุณเจอสิ่งที่ชอบเนี่ย ชาวมีนมักจะตัดสินใจซื้อเร็วนะคะ เป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะ ชาวลัคนาราศีมีนเป็นคนใช้เงินเยอะ แต่ในความใช้เงินเยอะใช้เงินเก่งของคุณ คุณก็สามารถหาเงินมาได้เยอะและหาเงินมาได้เก่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะ balance กันนะ ชาวลัคนาราศีมีนรู้จักใช้ชีวิต รู้จัก balance มากๆเลยในช่วงนี้นะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดในครั้งนี้ ใครโสดก็จะไม่โสดอีกต่อไป มีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ได้เจอกับเนื้อคู่ มีเกณฑ์ได้เจอกับคู่แท้นะคะ ได้เจอคนดีมีความรู้นะ ส่วนท่านใดที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักสุขงอมเต็มที่ มีโอกาสได้วางแผนแต่งงาน มีโอกาสได้วางอนาคตร่วมกัน หรือได้ร่วมหุ้นทำธุรกิจบางอย่างร่วมกัน มีความกระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ใครที่เคยทะเลาะ ใครที่เคยขัดแย้ง ก็จะได้เคลียร์ใจ ก็จะได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้คุณถือว่าดีสีเด้งกันเลยทีเดียว จังหวะดีๆแบบนี้อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป เอาตัวเองมามุ่งมั่นมาเต็มที่กับเรื่องของการงาน วางแผนในเรื่องของการเงิน สร้างอนาคตกันให้เต็มที่นะคะ สวัสดีค่ะ